せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
บุตรสาวท้ายจวน บทที่ยี่สิบห้า ยามนี้ใครไม่รู้บ้างว่าเมิ่งหลันเป็นคนโปรดของฮ่องเต้ นางมักได้รับในสิ่งที่ต้องการเสมอ กระทั่งสมุนไพรเหล่านั้น เดิมทีจะขอจากคลังหลวงหรือสำนักหมอหลวงก็ได้ แต่นางกลับต้องการซื้อหาสิ่งเหล่านี้เองทว่านางจะสร้างเครื่องหอมแบบใดขึ้นมา กลับไม่มีใครรู้ แม้แต่องค์หญิงหนิงเย่เองก็ตาม ต่อให้พวกเขารู้ว่านางต้องการทำอะไร แต่ก็ยังไม่อาจซ่อนความตื่นเต้นเอาไว้ได้ เพราะรู้ดีว่าทักษะในการใช้เครื่องหอมของเมิ่งหลังนั้น อยู่ในระดับที่ยากจะนึกถึง ขณะที่ในวังหลวงกำลังเตรียมงาน ด้านนอกก็วุ่นวายเช่นเดียวกัน เพราะไทเฮาไม่ได้ออกจากตำหนักมานาน เชื่อว่างานเลี้ยงฉลองครั้งนี้จะต้องถูกจัดอย่างยิ่งใหญ่ กรมพิธีการของฟ่านจงป๋อมีงานมากมายต้องจัดการ พวกเขาไม่เพียงรับหน้าที่ดูแลเรื่องการสอบขุนนางเท่านั้น แต่ยังต้องดูแลเรื่องพิธีกรรม อย่างการเชิญนักพรตหรือไต้ซือที่มีชื่อเสียงมาร่วมอวยพรแด่ไทเฮาในวันงาน สกุลฟ่านจัดเตรียมหลายสิ่ง โดยเฉพาะอาภรณ์ของหญิงงาม ปีนี้ฟ่านลู่ชิง บุตรสาวของฮูหยินรองเข้าพิธีปักปิ่นแล้ว นางจะได้เข้าร่วมงานเลี้ยงในวังหลวงเป็นครั้งแรก ฟ่านจงป๋อยังหวังว่าบุตรสาวทั้งสองคนของเขาจะแต่งงานกับชายหนุ่มที่ดีได้ แม้ฟ่านลู่ชิงจะมิได้งดงามอย่างฟ่านฉิงเซียว นางมีใบหน้าเจ็ดในสิบส่วน เหมือนมารดาที่ดูธรรมดา แต่ฐานะบ้านเดิมของมารดาก็ร่ำรวย ฐานะของบิดาก็มีแต่จะก้าวหน้าขึ้นทุกวัน ต่อให้นางเป็นสตรีอัปลักษณ์ ก็ยังมีคนเต็มใจจะแต่งงานกับนางอย่างแน่นอน ส่วนฟ่านฉิงเซียวนั้น แม้นางจะมีคู่หมายแล้ว ทว่านางก็ขึ้นชื่อว่าเป็นหญิงงามที่มีชื่อเสียงของเมืองหลวง การปรากฏตัวย่อมเป็นที่จับตา ทั้งยังเป็นหน้าตาของสกุลฟ่าน ไปฉิงอีก็มีช่างประจำตัวมาช่วยตัดชุดใหม่ให้บุตรสาวเช่นกัน ปีนี้บุปผาสกุลฟ่านผลิบานพร้อมกัน พวกนางย่อมเป็นหนึ่งในจุดเด่นของงานทว่าผู้ที่ทุกคนสนใจ กลับเป็นการปรากฏตัวของบุตรสาวบุญธรรมขององค์หญิงหนิงเย่ที่เป็นที่โปรดปรานของฮ่องเต้และไทเฮาในเวลานี้ ทุกคนล้วนได้ยินว่าหญิงสาวคนนั้นมักสวมผ้าคลุมหน้าตลอดเวลา เมื่อได้ยินเรื่องนี้ไปฉิงอีกับฟ่านฉิงเซียวก็อดนึกถึงหญิงสาวที่พวกนางพบที่ร้านเครื่องหอมไม่ได้ สตรีที่ดูงดงามแต่สวมผ้าปิดบังใบหน้าเอาไว้ เกรงว่าใต้หล้านี้มีอยู่ไม่มากนัก และผู้ที่ปรากฏตัวในเมืองหลวงก็เกรงว่าจะมีเพียงบุตรสาวบุญธรรมขององค์หญิงหนิงเย่ หากจะนับลำดับศักดิ์ฝ่ายนั้นก็เป็นลูกพี่ลูกน้องของฮ่องเต้ เป็นเสด็จอาขององค์ชายเจ็ดที่ฟ่านฉิงเซียวต้องให้ความเคารพ เพียงแต่สถานะของนางไม่ต่างจากสามัญชน หากฮ่องเต้ไม่พระราชทานยศศักดิ์ให้นางก็เรื่องหนึ่ง ไม่ว่าอย่างไรนางก็เหนือกว่าในเรื่องของชาติกำเนิดทว่าไปฉิงเซียวไม่ต้องการขัดแย้งกับใคร โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ใกล้ชิดฮ่องเต้ ท่านแม่ ข้าควรทำอย่างไรเจ้าคะ นางจะผูกใจเจ็บเรื่องในวันนั้นหรือไม่ หญิงสาวถามขึ้นด้วยท่าทีร้อนใจ ไปฉิงอีปลอบโยนบุตรสาวของตน อย่าคิดมากเลย ถ้านางผูกใจเจ็บพวกเราจริง ก็คงทูลฟ้องเรื่องนี้ไปแล้ว เวลาผ่านมาหลายวันกลับไม่เคลื่อนไหว บางทีสตรีผู้นั้นอาจไม่ได้คิดอะไร อีกทั้งพวกเราในตอนนั้นก็ไม่ได้หยาบคายอะไร ผู้กล่าวปลอบโยนทั้งตนเองและคนที่กำลังหวาดกลัว นางไม่กล้าเล่าให้สามีฟังด้วยซ้ำว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้น โชคดีเพียงใดที่วันนั้นไม่ได้เกิดเรื่องวิวาทขึ้น เสี่ยวหยาที่อยู่ด้านข้างหน้าซีดเช่นกัน วันนั้นเป็นนางที่กล่าวอย่างถือดี เกรงว่าหากทางนั้นต้องการเอาเรื่องสกุลฟ้าน ก็คงเก็บนางเอาไว้ไม่ได้ ถ้าจะมีใครต้องรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้น พวกเขาคงไม่ลังเลที่จะโยนนางเข้าไปในกองเพลิง เป็นหนังหน้าไฟให้สกุลฟ้านอย่างแน่นอน พอถึงวันนั้น ลูกควรไปขออภัยนางอีกครั้ง ดีหรือไม่เจ้าคะ เมื่อได้ยินคำถามของบุตรสาว มารดาย่อมเห็นด้วย พวกนางไม่จำเป็นต้องสร้างศัตรู เพียงเพราะเรื่องเล็กน้อยเช่นนั้น ย่อมดีอยู่แล้ว ขอเพียงพวกเราขออภัยจากใจจริง ก็คงไม่มีปัญหาอะไร นางเชื่อ เพราะไม่ว่าอีกฝ่ายจะเป็นคนโปรดเพียงใด แต่บุตรสาวของนางก็เป็นถึงบุตรสาวคนโตของเจ้ากรมพิธีการ ทั้งยังเป็นว่าที่พระชายาขององค์ชายเจ็ด ที่ฮ่องเต้เองก็โปรดเช่นกัน ต่างฝ่ายต่างก็ต้องไว้หน้ากันอยู่บ้าง สุดท้ายเรื่องนี้อาจจบลงโดยไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น ทว่านางไม่คาดคิดว่าการเผชิญหน้าที่กำลังจะมาถึงมิได้ง่ายดายเพียงนั้น หลายปีมานี้สกุลฟ่านเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาก ทั้งอำนาจที่มั่นคงขึ้นของฟ่านจงป๋อ แม้เขาจะพยายามวางตัวเป็นกลางในเรื่องการสอบขุนนางมากแค่ไหน แต่ภายใต้คลื่นลมอันสงบนั้นยังมีผู้คนมากมายส่งของขวัญมาให้สกุลฟ่านด้วยวิธีที่แตกต่างกัน เพียงหวังว่าฟ่านจงป๋อจะช่วยให้บุตรชายของพวกเขาผ่านการสอบรอบแรกได้ หลังจากที่ได้รับตำแหน่งขั้นต่ำแล้ว สุดท้ายจะเป็นจอหงวนได้หรือไม่ พวกเขารู้ว่ามือของฟ่านจงป๋ออาจไม่กล้าสาวขึ้นไปถึงเบื้องพระพักตร์ เพียงแต่ขึ้นไปสู่ตำแหน่งขุนนางระดับต่ำได้ การไต่เต้าก็เป็นเรื่องของเวลา คนเหล่านี้ขาดที่สุดคืออำนาจ แต่มีมากที่สุดคือเงินทอง ผู้คนกล่าวว่ามีเงินก็ใช้ผีโม่แป้งได้ แล้วกับคนที่เป็นต้องกินต้องใช้ ยังมีความโลภอันไร้ที่สิ้นสุด จะไม่อาจหยิบใช้ไหว้วานได้ด้วยเงินเชียวหรือ พวกเขาขอเพียงต้องสร้างสะพานที่เหมาะสมเท่านั้น บุตรสาวคนโตของสกุลฟ่านมีคู่หมายแล้ว หลายคนจึงมองฟ่านลู่ชิง ที่เพิ่งจะพ้นวัยปักปิน แม้ว่านางไม่งดงามเท่าพี่สาว แต่ก็ถือว่ามีหน้าตาไม่เลว ทั้งครอบครัวฝ่ายมารดายังร่ำรวย ใครบ้างจะไม่อยากสานสัมพันธ์ เพียงแต่มารดาอย่างฮูหยินรอง ไม่ปรารถนาชายหนุ่มธรรมดา นางไม่เคยหยุดคิดเรื่องการแข่งขันกับไปฉิงอี้ และยิ่งไม่มีวันยอมให้บุตรสาวตัวเองพ่ายแพ้ลูกนอกไส้สกุลฟ่านคนนั้น หากมิใช่เพราะการเอ่ยถึงเรื่องนี้จะทำให้นางกับบุตรสาวต้องเดือดร้อนไปด้วย เกรงว่าหวังหลินก็คงประกาศออกไปแล้วว่า แท้จริงแล้วบุตรสาวที่งดงามของไปฉิงอี้เป็นเพียงบุตรสาวของคนตัดฟืนกับสาวใช้คนหนึ่งของสกุลฟ่านเท่านั้น พวกเขาไม่มีตากันหรือถึงมองไม่ออกว่าเด็กคนนั้นไม่ได้คล้ายใครในสกุลฟ่านเลย หากเมิ่งหลันยังอยู่ต่อให้พวกเขาไม่อยากยอมรับ ก็ต้องยอมรับว่าเด็กคนนั้นเหมือนบิดามารดามากกว่า ทว่าเพื่ออนาคตของบุตรสาวกลับไม่อาจกล่าวออกไปได้ นางจึงทำเพียงเงียบปากเอาไว้ แล้วหาทางผลักดันบุตรสาวของตนแทน งานเลี้ยงในวังหลวงครั้งนี้ย่อมเป็นโอกาสที่ดี เพราะนางไม่ได้มองหาบุตรชายของขุนนางใหญ่ แต่ต้องเป็นโอรสของฮ่องเต้ ยังมีองค์ชายมากมายที่ยังทรงพระเยาว์และยังไม่ได้แต่งงาน แม้จะไม่เทียบเท่ากับองค์ชายเจ็ดหรือรัชทายาทก็ต้องไม่ด้อยกว่า จนต้องก้มศีรษะแสดงความเคารพเมื่อพบหน้า หลายปีมานี้ฟ่านลู่ชิงเติบโตขึ้นภายใต้การอบรมสั่งสอนของมารดา ในสายตาของนางมีเพียงความดูถูกเหยียดหยามเท่านั้น ไม่ว่าอย่างไรนางก็ถือเป็นบุตรสาวในสายเลือดของบิดาทว่าเมื่อเห็นว่าบิดาให้ความรักความใส่ใจฟ่านฉิงเซียวมากกว่า ความรู้สึกไม่พอใจนั้นก็ก่อตัวขึ้นเป็นกำแพงขนาดใหญ่ และรอวันที่จะทลายลงมา ทุกคนเตรียมตัวด้วยความตื่นเต้น เพื่อแสดงความรู้สึกเหนือกว่าอีกฝ่าย วันที่จัดงานเลี้ยง สกุลฟ่านเตรียมรถม้าไว้สองคัน ฮูหยินผู้เฒ่านั่งกับบุตรชายคนโตและหลานชายเป็นลำดับแรก ต่อมาคือฮูหยินใหญ่กับบุตรสาวคนโต เพราะว่าหวังหลินไม่มีสิทธิ์ไปงานเลี้ยง บุตรสาวของนางจึงต้องขึ้นรถม้าคันเดียวกับฮูหยินใหญ่ แน่นอนว่านางถูกแบ่งแยก ฟ่านลู่ชิงมองพี่สาวนอกไส้ในอาภรณ์ขาวราวกับหญิงบริสุทธิ์แล้วเหยียดยิ้มเล็กน้อย แน่นอนว่านี่คือบุคลิกของฟ่านฉิงเซียวที่คนนอกมองเห็น ทั้งงดงามและบริสุทธิ์ อาภรณ์ของพี่ใหญ่งดงามจริงๆ นี่คงเป็นผ้าไหมของทางเหนือใช่หรือไม่เจ้าคะ นางเอื้อมมือไปสัมผัสผ้าผืนนั้น มองรายละเอียดอันงดงาม ถึงจะงดงามเช่นนี้ ก็ต้องระวังนะเจ้าคะ ข้าเคยได้ยินว่าเดี๋ยวนี้มีการทำของปลอมมาหลอกขายกันมากมาย ตั้งราคาเอาไว้สูงลิ่ว แต่ที่จริงแล้วเป็นเพียงไหมปลอมราคาถูก เกิดคนนอกรู้เข้า สกุลฟ่านคงถูกหัวเราะเยาะ ฟ่านลู่ชิงเหมือนมารดาของนางจริงๆ ไม่รบกวนให้น้องรองต้องเป็นห่วง ของบางอย่างทั้งที่เป็นของแท้ พยายามตั้งราคาให้สูงแค่ไหน แต่ใช้แล้วดูไม่สมราคา คนเขาก็คงหัวเราะเยาะเช่นกัน ฟ่านฉิงเซียวตอบกลับด้วยรอยยิ้มนุ่มนวล นางรู้ดีว่ามีสิบหัว ฟ่านลู่ชิงก็ไม่กล้าถึงเพียงนั้น สีหน้าของฟ่านลู่ชิงกระด้าง สิ่งที่นางเกลียดที่สุดก็คือตนสู้กับของปลอมเช่นนี้ไม่ได้ มือของนางกำแน่น ในใจไม่เคยเชื่อว่าฟ่านฉิงเซียวจะมีชีวิตที่ดีได้ รอ นางจะรอวันที่ฟ่านฉิงเซียวกลับไปเป็นแค่อีกาตัวหนึ่ง เป็นห่านป่าที่ไม่มีวันโบยบินบนท้องฟ้าอย่างที่ปรารถนา งานเลี้ยงภายในวังหลวงถูกตกแต่งอย่างงดงาม มีดอกไม้มากมายวางประดับเอาไว้ คล้ายงานชมดอกไม้มากกว่างานเลี้ยงฉลองของไทเฮาเสียอีก แต่นี่เป็นความตั้งใจของฮ่องเต้ที่จะทำให้พระมารดาสำราญมากที่สุด ทุกสิ่งล้วนคัดเลือกจากความชอบส่วนพระองค์ของไทเฮา ช่วงหลังมานี้ตั้งแต่เริ่มนำดอกไม้ต้นไม้เข้าไปประดับในห้องบรรทมก็โปรดการทอดพระเนตรดอกไม้มากขึ้นการตกแต่งในวันนี้จึงเหมือนอุทยานดอกไม้แคว้นเซี่ยนับถือหลักความกตัญญูฮ่องเต้ที่กตัญญูต่อพระมารดาย่อมเป็นที่รักของขุนนางและราษฎรทว่านอกจากมาเพื่อชื่นชมความงามของการจัดงานแล้วคนหนึ่งมาเพื่อหาคู่องค์ชายหลายองค์เติบโตมากพอที่จะแต่งงานแล้วและอีกหลายพระองค์ก็มีพระมารดาที่มองหาสตรีที่เหมาะสมในวันนี้รวมไปถึงการมาเพื่อดูบุตรสาวบุญธรรมขององค์หญิงหนิงเย่หลายคนไม่เคยพบองค์หญิงหนิงเย่มาก่อนเพราะนางจากเมืองหลวงไปเนิ่นนานทว่าเรื่องความงามนั้นก็เป็นสิ่งที่เล่าลือกันต่อมาไม่ขาดสายแม้ในวัยสี่สิบก็ยังมีคนอยากจะพบนางอีกสักครั้งรถมามากมายเคลื่อนตัวเข้ามาด้านหน้าวังหลวงทุกสิ่งล้วนประดับอย่างงดงามแม้แต่ผู้ที่ก้าวลงมาก็ล้วนเป็นบุตรสาวขุนนางและสตรีชั้นสูงพวกนางล้วนสวมอาภรณ์หลากสีสันยามเคลื่อนไหวชายชุดก็พลิ้วไหวละไม้บุปผาบานสะพรั่งข้างเอวของพวกนางยังมีถุงหอมที่เมื่อเดินผ่านก็ส่งกลิ่นหอมอบอวนชายหนุ่มทั้งหลายมองตามสตรีเหล่านั้นด้วยความอยากรู้อยากเห็นทว่ารถม้าที่ดึงความสนใจของพวกเขาก็คือรถม้าสกุลฟ่านไม่ว่าอย่างไรฟ่านฉิงเซียวก็นับเป็นหญิงงามแม้ไม่อาจครอบครองนางได้แต่การได้ยนโฉมหญิงงามก็เป็นเรื่องดีมิใช่หรือเมื่อคิดเช่นนั้นทุกสายตาก็ไม่ได้ละไปจากรถม้าของสกุลฟ่านฮูหยินผู้เฒ่าก้าวลงมาแล้วมองชายหนุ่มทั้งหลายที่คอยจ้องมองรถม้าของสกุลฟ่านนางรู้ดีว่าพวกเขามารอดูฟ่านฉิงเซียวในใจย่อมเกิดความภาคภูมิคิดไม่ผิดที่เก็บเด็กคนนี้เอาไว้นางทำให้สกุลฟ่านมีหน้ามีตาเสมอจากนั้นก็มองหลานชายที่จับมือประคองนางเอาไว้สกุลฟ่านนั้นมีหน้าตาดีโดยเฉพาะลูกของไปฉิงอีกับฟ่านจงป๋อฟ่านฉิงหลงเป็นเด็กหนุ่มที่หล่อเหลาเขามีดวงตาคมคายอย่างบิดามีใบหน้าคล้ายมารดาการจะกล่าวว่าเขาเป็นหนึ่งในชายหนุ่มรูปงามก็ไม่ผิดนักแม้ในวัยสิบห้าปีฟ่านฉิงหลงก็กุมหัวใจหญิงสาวได้มากมายแต่คาดการว่าเมื่อเขาเติบโตเป็นชายหนุ่มย่อมเปี่ยมล้นด้วยเสน่ห์ของบุรุษเช่นเดียวกับบิดาของตนรถม้าอีกคันหยุดลงด้านหลังผู้ที่ก้าวลงมาเป็นลำดับแรกคือฟ่านลู่ชิงน่าเสียดายที่เด็กคนนี้คล้ายมารดาของนางมากเกินไปถึงอย่างนั้นก็ยังนับว่าดูดีเมื่อเทียบกับสตรีอื่นวันนี้ฟ่านลู่ชิงสวมอาภรณ์สีเหลืองสดใส นางแสดงตนในฐานะดารุณีแรกแย้ม ทุกสิ่งที่ประกอบกันบนร่างล้วนมีราคา ตั้งแต่ปิ่นปักผมไปจนถึงกำไลข้อมือ ให้ความรู้สึกหรูหราสูงส่ง ประหนึ่งเครื่องแต่งกายของเชื้อพระวงศ์ ใบหน้าฮูหยินผู้เฒ่าแข็งไปเล็กน้อย นางไม่ทันได้สังเกตให้ดี คิดไม่ถึงว่าหวังหลินจงใจแต่งตัวให้บุตรสาวจนเกินงามเช่นนี้ จากนั้นจึงจ้องมองหลี่มามาที่ติดตามด้านหลังอีกทีหนึ่ง แม้ไม่อาจเข้าไปด้านในได้ หลี่มามาก็ยังมารอเพื่อรับใช้ใกล้ชิด เพียงมองเห็นสายตาของฮูหยินผู้เฒ่า นางก็เข้าใจ รอจนกระทั่งฟ่านฉิงเซียวลงจากรถม้ามาตามหลังของมารดา ทุกสายตาในลานนั้นก็จับจ้องนางเป็นตาเดียว สตรีงามเลื่องชื่อ วันนี้สวมอาภรณ์สีขาวบริสุทธิ์ เครื่องประดับน้อยชิ้น ทว่ากลับดูงดงาม อ่อนโยนราวกับเป็นเทพธิดาจากสวรรค์ เมื่อนางมองมารดาจับประคองมือด้วยรอยยิ้ม หัวใจของชายหนุ่มมีใครบ้างไม่หวั่นไหว หากสตรีทั้งหลายริษยาฟ่านฉิงเซียว บุรุษเหล่านี้ก็อิจฉาองค์ชายเจ็ดเช่นเดียวกัน เมื่อไม่มีใครสนใจ หลี่มามาก็เข้ามาใกล้ฟ่านลู่ชิง กระซิบเสียงแผ่ว คุณหนูสาม ได้โปรดมอบกำไลของท่านให้บ่าวด้วยเจ้าค่ะ ปิ่นปักผมของท่านใช้เพียงอันเดียวก็พอ รอยยิ้มบนใบหน้าของฟ่านลู่ชิงแข็งค้าง นางหันไปมองหลี่มามา แม้อีกฝ่ายเป็นเพียงบ่าวรับใช้ แต่ก็เป็นคนเก่าคนแก่ของฮูหยินผู้เฒ่า ที่แม้แต่บิดาของนางยังต้องเกรงใจอยู่หลายส่วน ไม่ว่าในยามปกติ นางจะกดขี่สาวใช้อย่างไร ก็ไม่กล้าแสดงกิริยาไม่ดีต่อหน้าอีกฝ่าย เหตุใดต้องทำ ท่านมองคุณหนูใหญ่เถิด วันนี้จะมีไต้ซื่อและนักพรตมาอวยพรไทเฮา ท่านแต่งกายเช่นนี้ย่อมไม่เหมาะสม แต่งกายให้น้อย แต่ดูบริสุทธิ์สง่างามจะดีกว่าเจ้าค่ะ นั่นคือคำเตือน หลี่มามารู้ดีว่าอีกฝ่ายไม่ยินดีจะฟังคำเตือนของนางนัก แม้จะเสียดายอย่างไร แต่เมื่อมองการแต่งกายของพี่สาวนอกไส้ และสตรีรอบๆตัว นางก็เหมือนจะสวมเครื่องประดับมากเกินไปจริงๆ สุดท้ายก็จำต้องถอดกำไลออก หลี่มามาช่วยดึงปิ่นปักผมที่อยู่ด้านหลังออกให้ เหลือเพียงอันเดียวที่ดูเรียบง่ายที่สุด ฟ่านลู่ชิงรับรู้ได้ ถึงสายตาเหยาะหยันของฟ่านฉิงเซียว อีกฝ่ายรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว กลับเลือกที่จะไม่เอ่ยออกมา เพราะต้องการหักหน้านางเช่นนั้นหรือ ตอนที่สกุลฟ้านมาถึง ผู้คนจำนวนมากก็นั่งรออยู่ในลานแล้ว ตำแหน่งของฟ้านจงป๋อเป็นรองเพียงเสนาบดี ที่นั่งจึงถูกจัดให้อยู่ด้านหน้า เป็นจุดที่เห็นการแสดงและผู้คนที่เดินผ่านชัดเจนที่สุด ขณะที่อีกด้านเป็นพื้นที่ของเชื้อพระวงศ์ ซึ่งไล่ตามลำดับศักดิ์ แน่นอนว่ารัชทายาทกับพระชายาย่อมโดดเด่นที่สุด ลำดับรองลงมานั้น ผู้ที่โดดเด่นย่อมเป็นองค์ชายเจ็ดรูปงาม ผู้มีสีหน้าสงบและดูเงียบขรึม บุคลิกเช่นนี้ ดึงดูดใจสตรีเป็นที่สุด ทว่าในยามนี้ ผู้เดียวที่เขาสนใจก็คือฟ่านฉิงเซียว นางเพิ่งนั่งลงพร้อมกับครอบครัวสกุลฟ่าน ตอนนั้นเองที่ฟ่านจงหลี่พร้อมด้วยบุตรชาย เดินเข้ามานั่งตรงที่นั่งปลายแถวของขุนนาง หลังจากที่แยกจวนไปแล้ว การกระทำทุกอย่างของเขาก็เหมือนจะห่างเหินและแยกตัวออกจากสกุลฟ่านของพี่ชาย ไม่มีใครรู้ว่าระหว่างพวกเขาเกิดอะไรขึ้น เหตุใดจึงมีรอยร้าวระหว่างสองพี่น้องสกุลฟ่าน คงจะมีแต่คนในครอบครัวเท่านั้นที่ตอบได้ว่ารอยร้าวนั้นเริ่มต้นขึ้นได้อย่างไร แต่วันนี้สิ่งที่ดึงดูดสายตาของสตรีย่อมมิใช่เพียงองค์ชายเจ็ดเท่านั้น เพราะที่นั่งลำดับถัดจากเขาเป็นองค์ชายที่ผู้คนแทบลืมไปแล้ว หลายปีก่อนเคยมีคนกล่าวถึงโอรสรูปงามสามองค์ของฮ่องเต้ หนึ่งคือองค์ชายใหญ่เยือกเย็นสุขุมและแข็งแกร่ง สองคือองค์ชายเจ็ดที่สุภาพอ่อนโยนและมากด้วยความสามารถ สุดท้ายคือองค์ชายเก้าผู้มีใบหน้างดงามราวกับสตรี มองผิวเผินเหมือนบุรุษเจ้าสำราญ เขาไม่ได้เป็นที่โปรดปราน ทั้งยังมีได้ปรากฏตัวในวังหลวงมาเนิ่นนาน จนผู้คนลืมเลือนกันไป เมื่อปรากฏตัวอีกครั้ง เขาก็กลายเป็นชายหนุ่มในวัยสิบเก้าปี ไม่ว่าใบหน้านั้นจะงดงามเพียงใด แต่ก็ยังมีกลิ่นอายของชายหนุ่มอยู่รอบตัว ภาพลักษณ์ชายหนุ่มเจ้าสำราญถูกเน้นย้ำให้ชัดเจนยิ่งขึ้น แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้น เขาก็ดึงดูดสตรีได้มากมาย หนึ่งในนั้นย่อมเป็นฟ่านลู่ชิง นางไม่สนใจรัชทายาทที่มีพระชายาอยู่แล้ว ไม่สนใจองค์ชายเจ็ดที่จะแต่งงานกับฟ่านฉิงเซียว เดิมทีคิดว่าหาคนที่พอดูดีสักหน่อยก็ได้ คิดไม่ถึงว่าในบรรดาโอรสของฮ่องเต้ยังมีชายที่รูปงามเช่นนี้ หากนางได้แต่งงานกับเขา เชื่อเถิดว่าสตรีทั่วเมืองหลวงล้วนต้องริษยา หญิงสาวไม่อาจละสายตาจากใบหน้านั้นได้ นางวาดหวังวางแผนการไว้ในใจว่าจะต้องแนะนำตัวกับชายหนุ่มผู้นั้นให้จงได้ ความคิดของฟ่านลู่ชิงหยุดลงเมื่อเสียงประกาศของขันทีดังขึ้นขบวนเสด็จมาถึงแล้วฮ่องเต้เสด็จมาพร้อมด้วยฮองเฮาด้านหลังเป็นไทเฮาที่มีองค์หญิงหนิงเย่ประคองแขนข้างหนึ่งอีกข้างคือองค์หญิงสิบเอ็ดผู้เป็นที่โปรดปรานอย่างยิ่งด้านข้างขององค์หญิงหนิงเย่ยังมีสตรีงามในชุดสีขาวแม้จะมีผ้าโปร่งคลุมใบหน้าเอาไว้ทว่ากลิ่นอายรอบตัวนางกลับบอกชัดว่างดงามผู้คนคาดเดาได้เช่นกันว่านี่คือบุตรสาวบุญธรรมขององค์หญิงหนิงเย่ที่คนกล่าวถึงลำดับถัดมาจึงเป็นพระสนมขั้นเฟยทั้งสี่ไล่ตามลำดับขบวนยาวหยุดลงจนถึงด้านหน้าพระที่นั่งฮ่องเต้ทรงหันไปประคองพระมารดามาประทับตรงกลางฮ่องเต้และไทเฮาจึงประทับแยกซ้ายขวาองค์หญิงสิบเอ็ดนั่งข้างพระมารดาจากนั้นจึงเป็นพระสนมขณะที่องค์หญิงหนิงเย่ที่เดิมทีมีฐานะเป็นพระญาติอาวุโสจึงประทับติดกับฮ่องเต้ที่นั่งด้านหลังเยื้องออกไปเล็กน้อยจึงเป็นของบุตรสาวบุญธรรม
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ